ล่าสุดนี้ชีวิตของหนุ่มเศรษฐโชคค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าหลายคนคงจะได้เห็นผลงานเขากันมาอย่างต่อเนื่องนะคะ เขามีชื่อเสียงในวงการบันเทิงมานานค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความหล่อที่เวลาไม่สามารถทำอะไรหนุ่มเศรษฐโชคได้เลย ปัจจุบันแล้วผลงานของเขาก็มีให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆนะคะ เล่นในหลากหลายบทบาทค่ะ เป็นได้ทั้งตัวดีตัวร้าย ฝีไม้ลายมือไม่ธรรมดาเลยอดีตเขาเคยเป็นคาสโนวาตัวพ่อด้วยแหละค่ะ เรื่องสาวๆเนี่ยต้องยอมเขาเลย โดยเจ้าตัวแจ้งเกิดจากภาพยนตร์ค่ะ ในเรื่องของเพชรรักเซียนทอง เป็นภาพยนตร์ของอาหลอง เล่นกับมาชาวัฒนพานิช เรื่องนี้เนี่ยรับบทเป็นพระเอก ตอนนั้นเขาอยู่ในสังกัดคนแรก ช่องป้อนงานเยอะ จนเขาได้ชื่อว่าเจ้าชายสายเสมอ พี่แกเนี่ยเกเรมากในยุคนั้น ทำให้ทีมงานต้องนั่งรอเป็นพระเอกอยู่นานเลยนะ ทำงานทุกวัน มีแนวความคิดว่าจะลองไปทำอย่างอื่น ไปขายประกัน รู้สึกแฮปปี้นะครับ เจอผู้คนมากมาย ทำอยู่ประมาณ 5 ปี แต่ก็แค่นั้น ไปเจอความรักอีกแล้ว เป็นภรรยาคนแรกเลิกขายประกัน มารับงานแสดง จะมีความคิดถึงกัน ไม่ว่าจะไปทำอะไร สักพักโลกมายาก็จะดึงเรากลับมา ก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขามีครอบครัวที่อบอุ่น มีพยามรักแล้ว อายุ 5 ขวบค่ะ ภรรยาคนที่ 3 อายุห่างกัน 20 ปีซึ่งภรรยาก็อายุ 30 กว่าๆ เป็นอีกหนึ่งคนที่สวย ทำให้มีปัญหาบ้างนะ ด้วยวัยห่างกัน ก็ต้องปรับพูดคุยกัน และผลก็เขาทราบว่ามีครอบครัวมาก่อน เขาเข้าใจไม่มีปัญหา มีลูกเล็กอีกครั้ง เราดูแลเครื่องค่าใช้จ่ายต่างๆ บางคนไม่กล้าก็ต้องเปิดใจเรียนรู้สิ่งใหม่ ต้องลองดู เปิดใจและยอมรับว่าเจ้าตัวเองยังพูดนะคะว่าปัจจุบันเขามีครอบครัวที่อบอุ่นมากๆ ภรรยาก็สวย แถมลูกชายยังดูแลน่ารักจริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราว ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับความรักละค่ะ